รับไหว้ค่ะ แม่ทองแดงมาเด้อมาเด้อ มามาจ้าเชิญเชิญจ้า เชิญมาบ้านยายน้อย มาทักทายกัน ไหว้จ้ายายไหว้ยายจ้า ใช้เน็ตปี บ่าวเชียนทักทาย ทักทายบ่าวเชียนแต๋วมยุรีทักทายบ่าวเชียนจ้า เด็ดย่ามันหลุดพี่น้อง แหม มี อะไรอีกเนาะ มี ขนม เขาเรียกว่า คุณทุกกำลังแรงใจที่ <coughs> มันขึ้นอยู่ตลอดเวลาว่าการเชื่อมต่อช้า ก็อย่าเน็ต <laughs> ช้างบอกว่าปลูกได้2 อาทิตย์เอง <laughs> เป็นผู้ไม่ยังในช้างพี่ เดี๋ยวย่าไปลองให้ใหม่ก็ได้พัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหรือเร็วเร็วยกมือยกมือ นี่ บ่าววิเชียนอยู่ไหนเนาะยกมือหน่อยเร็วบ่าววิเชียน ยายหนิงถามหาบ่าววิเชียนนั่งไหน ไอพัดบอกแก้วมณีสวัสดีครับ กี่นาที35วันนี้หนูก็เป็นรัศมีบอกวันนี้ เลยใครมีผักเก็บผักมาเลย love love ทั่วฟ้าจ้า อ๋อ รักทุกคนเท่าฟ้า กล้องอีกแล้ว ลืมขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ สวัสดีค่ะยายหนิง ยายหนิงสวัสดีสุรีลา รายเดือนหรือว่า เน็ตบ้านกันจ้า เด็กๆ ทำภูเชิญจ้าเชิญจ้า สวัสดีจ้าแม่จ้า สวัสดีจ้า เพลงละท่อนค่ะ อ๋อ ถ้าเป็นเพลงที่เรา ซอยหอม ซอยกระเทียม ซอยพริก บีบมะนาว โอ้แซ่บได้อย่างกินแรงจ้ายายหนิงถาม ไปอ่ะ หลงเกิบไปไอ้พัด ตามหาเกิบอยู่ สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้าเบญจมาศสวัสดีทุกๆคนจ้าไอ้พัดคือเก่าสวัสดีครับมา ทุกผู้ทุกคน ยายน้อยเพิ่งมาถึงยายน้อยเลทไป10 นาที ยายน้อยมาช้านิดนึง มียำแหนมจ้า พรพนาตอบกับรัศมีดีจ้าพี่สาว แล้วก็ ไปรับตี รับตีเสร็จแล้วก็ ไปส่ง เรียนพิเศษต่อ มาช้า20ยามันหลุดไปสักนาที2 นาที ไหนยายยุ้ยกอดจ้าเจ๊นายช้างบอกกอดยายยุ้ยจ้า กอดได้กอดได้ อาบแล้วอาบแล้ว ไอ้พัดมักเกิบเก่า มันหมานเนาะเกิบเก่าหมาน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 จ้าไอ้พัดคือเก่าแค่ยิบไปซื้อๆจะมาจ้าหลังจิรศักดิ์สวัสดีครับแม่เบญจมาศ ทักทายทัก ไอ้พัดมักเกิบเก่า มันหมานเนาะเกิบเก่าหมาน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 จ้าไอ้พัดคือเก่าแค่ยิบไปซื้อ ย่าเนี่ย เน็ตอยู่ข้างหน้าเนี่ย ทำไมถึงการเชื่อมต่อช้า สาลงมา ลีบอกว่ารักรักจ้า แจกหัวใจสีแดงให้ทุกคนเลย รักทุกคนเลย รักทุกคนเลย จ้าเอ ในช้างบอไหว้งามๆจ้าเจ ในช้างไหว้ยายยุ้ยจ้าอนันต์พึ่งศรีสวัสดีนายช้างตอบกับลำพันธ์บ่าวเชียน ดีจ้าพิญญดาทักทายบ่าวเชียนแฟนเพจสวัสดีค่ะ ครัวลุงหนวด รัศมีถามยายยุ้ยว่า อาบน้ำยัง ถามเบาๆไม่มีคนได้ยิน อาบน้ำหรือยัง ร้อนแล้วอาบ พริกพืชที่ต้องกินทุกวันค่ะนั่นใช่ ไหว้งามๆค่ะพี่รัศมี น้องแมวสวัสดีพี่รัศมีนะ สวัสดี ยายหนิง สวัสดีอนันต์พึ่งศรี สวัสดีทุกๆแรงกำลังใจที่ส่งกำลัง เลยใช่ไหม โอ้ย ได้ครับได้ครับ มามามาในช้างบอกเรียกกินข้าวแล้ว สวัสดีครับ คุณรัศ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ เอาไปลองได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ รัศมีพร้อม ในพัดไอพัดพร้อมยัง ในช้างอยู่ การเชื่อมต่อยากจะไม่ค่อยดี ในช้างบอไหว้งามๆจ้าเจ๊ ในช้างไหว้ยายยุ้ยจ้าอนันต์พึ่งศรีสวัสดีนายช้างมียำแหนมจ้า พรพนาตอบกับรัศมีดีจ้าพี่สาว ไปไหม นายช้างสวัสดีครับ ยายหนิงคนอุดรส่งดอกกุหลาบมาให้นะ ช้างสวัสดียายยุ้ยสวัสดีแต๋วมยุรี สวัสดีรัศมี สวัสดีย่าฟ้า สวัสดีในจบนะรอฟัง แต่ก่อนร้องได้ท่อนเดียวค่ะ ตอนนี้ร้องได้หมดเลยเหรอหนูยายหนิง คือ เดี๋ยวย่าจะร้องให้ฟังนะ ยายหนิงสวัสดี สวัสดี แม่เบญจมาศจ้า แต๋วมายุรีทัก ยายน้อมใช่ไหม ใช่ไหมหนูแต๋วยายน้อมนั่งไหน ยายน้อมหรือยายหนอมจ๊ะยายหนอมไหมยายหนอม โคยังบ่ได้เข้าบ้านยายน้อยไม่ได้เนี่ยไอ้พัดยายหนิงคนอุดรยินดีที่ได้รู้จักจ้าบ่าวเชียนหนุนไปถึงไหนอะ ทักทายเบญจมาศจ้า อนันต์พึ่งศรีสวัสดีครับ ยายหนิงยินดีที่ได้รู้จักจ้า จาก กำลังใจจ้าแต่มายุรีส่งกำลังใจส่งหัวใจสีแดงให้ทุกๆคนจ้าหลักๆทุกคน อยู่ใกล้ตัวเมืองอุดร ช้า ภาพมัน เป็นไงโอ้ยไปอีกแล้วพี่น้องขอโทษขอโทษขอโทษ รัศมีสวัสดี มีติดติดขัดขัดไหม ขอบคุณจ้ายายหนิงยายหนิงส่งกำลังใจให้เด้อยายน้อยขอบคุณจ้า รัศมีรัศมีมาแล้วรัศมีมาแล้วสวัสดีจ้ารัศมียินดีต้อนรับเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกคน สวัสดีลำพันธ์จ้า ครัวลุงหนวดกำลังคิดเมนู ทำไมขึ้นวะ ออกก่อนเขาจะไม่ <laughs> นั่งข้างประตูจ้าทักทายค่ะยายหนิงทักทายบ่าวเชียน รัศมีบ่าวเชียนบ่าวเชียน รัศมี ครับพ่อสวัสดีจ้าพ่อ ยินดียินดีต้อนรับสู่บ้านยาน้อยเด้อบ่าวเชียน ทักทายครับ เรียนเสร็จย่าไปลงในไลน์บอกว่าย่าจะมาเลท20 นาที เพิ่งมาถึง18 นาที เลยไป ร้อนสุดๆร้อนมาก รัศมีสวัสดีอนันต์พึ่งศรีจ้า ตีเพิ่งเลิกเรียนตอน 5:55 5:50ตีบอกว่า ย่าจะขับรถ ยกมือ รัศมียกมือแล้วนะย่าร้องแล้วนะไอ้พัด ร้อง รีบใส่ปุ๋ยเลยจะได้งามๆ ใส่ปุ๋ย ยายหนิงสวัสดีค่ะรัศมีเกาะกับกล้องใช่จ้า สุรัตน์เพิ่มพลังบวกให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ยายยุ้ยบอกช้างกอดจ้ากอดในช้างบอกว่าโอเคจ้า โอเค โอเค ห้ามโหเด้อ ไอ้บัตรปรบมือแล้ว ห้ามโหเด้อ หนูแมวไปแล้วใช่ไหม ทักทาย ทักทายพี่น้องป้องปาย ทักทายกัน ดีจ้าพี่แต๋ว นายช้างสวัสดีพี่แต๋ว รัศมี รีบอกว่ารักรักจ้า แจกหัวใจสีแดงให้ทุกคนเลย รักทุกคนเลย รักทุกคนเลย จ้าเอ ได้อะไรมาเว้ย ได้ วันนี้ยายน้อยมียำแหนม มีใครอีกเนาะ ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เบญจมาศ ยายหนิง วรรณภา ปีคุณทศ ขอบคุณค่ะ ดีแก้วมณีจ้า บ่าวเชียนรายงานตัวหน่อยจ้า แถวหน้าแถวหลัง แต๋วมายุรีเจริญ สบายดีเนาะ แม่ภูริมาแล้วจ้า ยายน้อย โอเค ดีมาก เราใน